เราก็เตรียมดินมานะคะ อันนี้ก็รดน้ำให้ หมาดๆหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็เอา นี่ค่ะ ปักไปเลย ไม่ต้องให้โดนแดด โดนฝนนะคะ ไม่งั้นจะเน่า เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ แสงแดดผ่านถึง ถ้าหัวเขาเริ่มรัดตัวแล้วก็แห้งเนี่ย เขาก็จะรอดค่ะ แต่ตอนนี้จะต้องเป็นตอน เอ่อ ดูแลเป็นพิเศษนะคะ อย่าโดนฝนเด็ดขาดเลย ละอองนิดหน่อยได้แต่ไม่ควรจะโดนนะคะ เพราะว่าทำให้เน่าเลยเนี่ย กดเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแห้งแล้วก็จะรวมหัว เขาก็จะเขียวขึ้นนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็ ปลูกตั้งไว้ ข้างนอกบ้านได้เลยค่ะ แต่ที่แดด ผ่านถึงแต่ไม่ได้ส่องถึงนะคะ แปดวันนะคะ อันนี้ต้นที่ปลูกอายุประมาณ เก้าวันนะคะ ก็มีใบขึ้นมา สามใบประมาณสามใบนะคะ สี่ใบค่ะ เขาก็จะแทงหัวขึ้นมานะคะ อันนี้เราไม่ได้ปาดหัวนะ เขาก็เลยขึ้นแทงยากแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ รากก็มีนะ ขาวๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าถอนขึ้นมาไม่ได้นั่นต้องกบละ เดี๋ยวรากขาด ต้นนี้อายุ ยี่สิบ วันพอดีนะคะ ก็ตัดเอาไปทานได้แล้วค่ะ เอาไปใส่กับไข่ ไข่เจียว เจียวไข่ หรือโรยหน้าอาหารข้าวผัดได้หมดค่ะ หรือถ้ามีเยอะๆนี่ก็ตัดไปผัดไข่ ผัดพริก ผัดกะเพรา เอาเป็นเครื่องเคียงหรือว่าเป็นผักรวมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ หรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ ทานดิบๆก็ได้ค่ะ ทานกับข้าวหมูแดงหรืออะไรก็ได้ค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกันนะคะ กับต้นหอม ก็เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเขางอกจริงไหม รากเยอะจริงไหม ก็ไม่เคยดูเหมือนกันว่ารากเขาเยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดึงดูกันดีกว่าค่ะว่ารากเขาเดินดีแค่ไหน ใบเขาถึงได้ อ่า ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ถือว่าสมบูรณ์ไหมก็ประมาณนึงค่ะ แต่ใบเขาไม่ใหญ่มาก อันนี้คือหน่อที่แตกออกมานะคะ ขาวๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดึงดูนะคะ ดึงยากค่ะ แสดงว่ามีรากเยอะ อือหือ เนี่ยค่ะ รากเขา เดี๋ยวต้องไปล้างน้ำดูนะคะ ไปฉีดน้ำดู รากเขา แล้วก็มีหน่อแตกมา แต่หน่อนี่ม้วนนะคะ แสดงว่าดินเขาแน่นไปนิดนึง เขาเลยแทงขึ้นมาไม่ได้ เขาเลยม้วนตัว รากเยอะมากค่ะ แต่ว่าไม่เป็นหัวนะคะ เป็นแค่ต้นหอมเฉยๆ ไม่เป็นหอมหัวใหญ่ที่เป็น เป็นหัวนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดกระถางใหญ่จะเป็นหรือเปล่า อันนี้ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะไว้อีกก็ได้นะคะ แต่นี่คือถอนมาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าความสมบูรณ์ของต้นของรากเขาประมาณไหน ถ้าเราใส่กระถางใหญ่กว่านี้คิดว่าคงจะก้านใบเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ ดูค่ะ ไอ้ที่งองอนี่ก็คือต้นต้นใหม่ที่เขาจะแทงออกมานะคะ อาจจะเป็นเพราะดินไม่สมบูรณ์ดินแน่นดินแข็งอะไรเนี่ยค่ะ ดินที่ใช้ก็คือดินถุงธรรมดาค่ะ แล้วอย่าโดนแดดนะคะ ให้แดดส่องถึง อย่าโดนน้ำฝนโดยตรงละอองฝนได้ค่ะ ไม่งั้นเน่าทันทีค่ะ เพราะตายมาหลายต้นเหมือนกันกว่าจะได้อย่างนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ